โอ้ โหดโหดเนาะ ขับรถบ่แม่นกบมันแต่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เก็บเอ้ย พักผ่อนเนื้อไทยไปเบิ่งเดี๋ยวนี้
ไปไปเบิ่งเจ้าของนี่ล่ะ
พี่แม่นกับมาร์ติบแล้วเพื่อนพี่แม่นวันนี้วันกันเลย เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวนะครับผม อ้าว แม่นพี่แม่นพี่แม่น รูปการใช่ไหมผม การใช้วิไลศิลป์ครับ บ่หนาเลย ยังดีที่หลอกตัวเองได้ อ่ะ เจ้าครับสวัสดีครับ วันนี้เราจะไปกินข้าว ว้าว มาตามมา อ่ะพี่เหนือครับทีมงานเรา สู้สู้สู้ สู้คุณยายสู้สู้ แล้วก็ได้กลับบ้านแล้ว
อ่าอันนี้ก็คือยูทูบเบอร์ของผมนะครับ
ชอชาชีชงหัวดาอาชาชาชาอ๋อหิวข้าวแห้งแล้วตอนนี้ อยากสแต็กข้าวไล่ โอ้ตำหมูก็ดีเด้อกูเคยไปกินน้ำหมูสแต็กตะเบียร์ โอ้ กูเคยได้ไปกินข้าวน้ำหมู
อุ้ยตรงนี้ถ่ายรูปสวยนะเนี่ย
ทีมงานนี่คือถือแต่กล่องก็ถือว่าแหละ
ขอ พอได้พอก็ได้พอนะ
เอาผู้ใดพี่น้องผู้ใดมา โอ้ เอฟซีพี่แอน
ไม่ได้ครับ ฝั่งนี้กลางเดียวขึ้นไปชั้นหกนะครับสามตัวนี้ห้ามขึ้นนะ ไม่ได้ไปชั้นหกนะอาเชิญครับ
อ่าเชิญครับ
ต่อต่อกันด้วยนะครับชั้นหกนะชั้นหกนะ
ฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะ
ผมกดแล้วครับผมกดแล้ว
ตอนนี้กำลังหิวนะครับ ตอนนี้
หิวหิวหิวพอดีไงเวลาเราหิวพอดี
ครับมาเลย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 พี่มา
โอ้ยเสียนมมาขนาด
พวกกินสิบโมงเช้าก็หิวแล้วบ่พวกกินสิบโมงเช้า
แค่แต่กาแฟเนาะ
นี่เมียร้านขอนแก่นอยู่ใกล้นี่ไหมตำบักหุ่งนี่
แล้วอยากไป
เขาเปิดแล้วเปล่าเปิดไหม
ไม่เปิด เปิดนู่นเปิดดึก
น่าจะยังล็อกอยู่ครับ
ไม่เปิด แต่ว่าให้เขาตำส้มตำให้ได้อยู่
เขานอกควันบุหรี่อยู่
เอาเขาให้ดูดบุหรี่ในร้านด้วยเหรอบอสบอสโจครับเขาให้ดูดบุหรี่ในร้านด้วย
คนดูดก็มีแต่ว่าเขาก็
เอาไหมเอาไหม
จริงๆเขาไม่ให้ดูดแล้วนะตอนนี้
ใช่ครับ
อ่า
เอาแอมมาเขียนมา
เคฟเคฟมานั่งตัวเดียวกันเหรอ
ก็อ่างเป่าก็จะหูว่ากิน
มามามาป๊อปแปม
นั่งเลยครับอยากนั่งไหนนั่งเลย
นั่งก่อนนั่งก่อนเราจะเคลียร์คนนะครับนั่งก่อน
ฝั่งนี้ได้เลยนะครับ
โอ้ตัวนี้สุดยอดมากเลยมีแต่ท่านประธานทั้งนั้นเลยโอ้โห
นี่ก็ได้นะครับนี่เลยครับ
นั่งเฉพาะโต๊ะที่มีหม้อนะครับโอเคนั่งเฉพาะที่มีหม้อก่อนนะครับอย่าเพิ่งทำอะไรนะครับ
นั่งเลยครับมานั่ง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 เลยนั่งเลยครับ
นั่งเฉพาะโต๊ะที่มีหม้อนะครับ
แม่แม่
พวกของว่าทัวร์นี่มาแล้วแบบปวดหัว
นี่ดีคือว่าเขาเห็นเขากับว่าจะแล้วว่าจีนในบ้านเขาเออ
อัน
เขากับจีบ้าเข้ากันนี่เนาะ
นั่งตามหม้อเลยนะครับ
ต่อไปพี่บอกถามว่า
โอเคครับทุกคนฟังก่อนนะครับ อันนี้นะครับชาบูเหมือนที่พี่ชายบอกนะครับ คนละสามถาดนะครับ ที่เหลืออีก ยี่สิบ กว่าเมนูเนี่ยเราสามารถตักมาทานได้นะครับ แต่ต้องกินให้หมดนะครับ
โอเค
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ใช่ครับ
อ่านั่งตามหม้อเลยนะ ผมจะได้ดูจำนวน
ทหารมานั่งที่ขัดฉากกันนะ
ก็โจหลานหลานมาจากฝรั่งเศส
โอ้ สวัสดีครับ มาจากฝรั่งเศส
เหมือนกันเขาก็มามูเหมือนกันจากฝรั่งเศสเขามูเสร็จหมดแล้วเหลือแต่เรายังไม่เสร็จนั่งตรงไหนนั่งตรงไหน
มันบอกไทยได้บ่แม่มันบอกไทยได้บ่
แต่ยิ่งว่าฝรั่งเศส
ได้นิดหน่อยแม่เขาเป็นไทย
อ๋อมาถึงน้ำจิ้มเขาอยู่ที่ไหน
เออเพิ่นเจียวมา
เขาทำเองไปทำเราก็ไปทำเอง
อ๋อเขาทำเอง
มันมีหลายน้ำจิ้มเราก็ไปตักเราเราผสมผสานเอาเองแต่อันนี้คืออะไร
อันนี้อันจานเหรอ ไม่ใช่หรอ
สวยเนาะลุกขึ้นเนาะ
คืออะไร
ช้อนอยู่ไหนอ่ะ
มาดูกันนะคะ เราจะซดน้ำเรายูทูบเบอร์จะ
โอ้เอาไปตักเอาไปตัก
เอาไปตัก
อะไรอ่ะ
ไปตักกลับ
คนละถ้วย เอาไปตักไม่ถึงตักไอ้นั่น โอ้ไม่ถึงเราจะกินอะไรก็ไปตัก ปลาฟูไปตัก ไปเลย
เครื่องดื่มฟรีทั้งหมดนะครับ
เพราะว่ามีถ้วยอ่ะเดี๋ยวเราไปตักในน้ำจิ้ม โอ้ น้ำจิ้มแบบไหนแซ่บปะ
น้ำจิ้มอันนี้ซีฟู้ดเขียวซีฟู้ดแดงนะคะอันนี้ซอยเนี่ยซีฟู้ด
อันอันอันนี้กว่าเนาะ
แมนอันนั้นน้ำจิ้มสุกี้แต่ว่านั่งว่าคือสิบกว่าเสียบ
โอ้ ขอพริกหน่อย
เอาถาดไหนมีกุ้ง
อ๋อ เอาเอาอันนี้ใส่แน่พักพัก อย่าเอาไร คิ้ว
โอ้ยสิ้นเกาลุ้นไหมสิ้นอินไหมเห็นบ่เมียน
อันเดียวกันป่ะเนี่ย
โอ้ยเนาะ
ไทยหมดเลยครับ มีทุกอย่างไทยหมดเลย
พ่อ ตามสบายนะครับวันนี้ผมเลี้ยงเองนะครับ
ใครทำมาวะ
ตามสบาย
คือใครเอามาหมด ไป
อย่างละลูกอย่างละลูก
ตามสบายนะวันนี้ผมเป็นเจ้าภาพเอง
โอ้ขอบคุณพ่อการชัยด้วยนะครับ
เพราะว่าฉลองให้พี่แมนเขาวันนี้
บอกเมาไม่ได้
เนี่ย จะซื้อมากินเนี่ยสูบผักกาด
มากินไก่ไปเนี่ยดิ
ป๊าป๊าทานอะไรครับ
ท่านสมผักครับ ครับ
ครับ
จิ้มน้ำจิ้ม
ซอสกินผักเยอะๆนะ
ใช่
เออผักสะอาดมากเลย
ใช่ ชอบผัก
มีผัดกะเพราใช่ไหมไม่กินผัดกะเพรา เราอยู่ที่ชั่วโมงหนึ่งมีไวไฟบอ ผู้ได้กินเบียร์ อ้าวปัด นี่พี่น้องโอ้ ไม่เคยกินกันได้กินบัน
อันนี้ไม่ใช่น้ำเปล่านะ อันนี้น้ำซุปไว้เติมหม้อนะครับ
ครับผมครับผม
อันนี้กินก่อนเลยเหรอครับ
คุณเอ
ได้ เจ้าหน้ามาก่อน
ยังเดี๋ยวรอแป๊บ
มีช้อนตรงนั้น
เหรอ บ่เคยมากันเลยมาเนาะ สุดยอดเลยบอสมีแต่จะเฮงรวยเฮงรวยรวยรวย มีไงเพิ่มเป็นยังอีก
ป้าเป็นจะแซ่บแต่ป้ากุ้งมันโอ้นี่จะไปถือปากเขาเนาะ
แมนนี่เอาพริกเนี่ย
เออคือพ่ออันเมื่อวานแม่อยู่อัน ว้าวไปกินที่ใส่ดิสนีย์แลนด์นั่นเนาะโอ้ยอันนั้น โบอยู่ทองเลยอันนี้คืออยู่นี่ ป้าแต่แซ่บตัว
ตบท้ายด้วยเข่ากะเพราไหม
อ่า
กะเพรากับพี่เลย
มีอีกบ่
เมียน
ร้อนนะคะร้อนนะคะ
กินตัวบานนี่คุณเพื่อนครับผมครับคุณ ได้พักกับบักอื้อครับผม กินบักอื้อดีกว่าครับมันจังสีอยู่ท้องโดน
อันนี้หมูลืมนะหมูหมดเลย
เรื่องของน้องทางเก่า
หมูหมดเหลือแต่เนี้ย
อันนี้คนละสามถาดใช่ไหม หรือยังไง
นั่งเลยนะคะ ใช่ครับผม
ถ้าเกิดหยิบมาเกินกินไม่หมดเขาจะทิ้งนะ จะกินแล้วบ่
แม่เขาไม่มีส้มตำตำเองเหรอ
เอามาตั้งเย็นน้ำจิ้มมาดีกว่า
เอาพี่แมนเอาเลยจิ
ไม่กลับเลย
อันนี้
มีอะไร
อืมโอเคเหมือนน็อต ที่ตีน้อยบอก
อันนี้อร่อยกว่าตีน้อยเพราะเรามากินต่างประเทศ
ได้
บอสโจนต้องอร่อยกว่าตีน้อย
อร่อยมาก
นี่นี่พี่แมน เดี๋ยวจะพาไปกินข้างล่างนะมันมีแบบข้างล่าง โอเคไหม เราไปกินไอ้นี่ก่อน
เอาเลยพี่พง
แม่เอาว่าเยอะเลย แม่แม่เอาว่ากินแม่
ใช่ไหม
อร่อยก็ได้เลย
ไม่ใช่หิวกันบอก
ค่อยเมื่อย
แล้วแพงด้วยเขาบอก
เนาะ
ได้ได้
คือน้ำจิ้มมันมันใกล้เคียงบ้านเราด้วยไง น้ำจิ้มมันบ้านเราด้วย
ได้แล้วอาหารไฟไฟได้ยัง
ยังไม่ได้เลย
มันจะเป็นแบบว่าร้านอาหารแบบ
แสดงว่ามัน
ลองไปมี
แต่ก่อนผมอยู่ไม่มีแบบนี้นะ
มีช้อนไหม
ต้องพัฒนา
ไม่มีค่ะ
ช้อนมีไปเลือกเลยลูกอยู่ในชั้น ช้อนมีหน่อยมีช้อนซ่อม
ก็จบ ยี่ให้ละหมูข่อยยี่เฉย คนละสามชั้นเหรอ ผมได้แล้วผมได้แล้ว โอ้ได้คนละกี่ชั้น
ขอกินเขาก่อนได้ไหม
จังนั้นก็เอาของมากิน
หิวเขาถูกใจที่สุดแล้วใช่ไหมใช่ครับได้กินข้าวมากุจุกุจุกุจุ เมื่อคืนไม่ได้กินข้าวเลยค่ะ กินแต่อย่างอื่น เมื่อคืนนี้แซ่บกับมึง อืมกะเพราอร่อยมาก เลิศ ทำถึง
ทำถึงแล้วเราหิว
ทำถึงมากกะเพราที่กะเพราจริงๆ
พบกันคลิปหน้าครับ